ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการสอบปลายภาคนะคะภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2567 เนาะวิชาแรกที่เราจะสอบกันคือวิชาคณิตศาสตร์นะคะเวลาที่ใช้ในการสอบเนี่ย50 นาทีเนาะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ครูแจกข้อสอบแล้วเรียบร้อยให้เรียนตั้งใจทำข้อสอบและที่สำคัญซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะ
ค่ะ
วราพัฒน์จะทำอะไรอ่ะ
หนู
ครูเห็นนะ เดี๋ยวสอบเสร็จแล้วเราไปเจอกันห้องพักครูนะ
ได้ค่ะ กัสทำไมแกทำอย่างนี้อะ
เราก็แค่อยากมีเกรดดีๆไว้อวดที่บ้านแบบพวกแกบ้าง
แล้วครูว่าไงบ้างอะ
ครูบอกว่าให้เราเรียนซ้ำชั้นอีกปีนึง แล้วก็โดนหักคะแนน50คะแนน
วราพัฒน์ หนูมีอะไรจะบอกครูไหมลูก
คือหนู เอาโพยเข้าห้องสอบค่ะ
การยอมรับผิดเป็นก้าวแรกที่สำคัญ ครูดีใจที่เธอยอมรับตรงๆนะ แต่ครูอยากให้เธอรู้ว่าความซื่อสัตย์อ่ะมันคือสิ่งที่สำคัญกว่าคะแนนในข้อสอบ มันเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ในห้องสอบนี้นะ แต่เมื่อเธอทำไปแล้วอ่ะ เธอก็ต้องยอมรับผลที่เธอทำนะ ซึ่งครูคิดว่าเธออาจจะต้องเรียนซ้ำชั้น
เฮ้ยได้ข่าวกัดยัง
จริงปะมีใครกล้าทำหรอใครอะ จริงปะมีใครกล้าทำหรอใครอะเฮ้ยแรงมาก
เหนื่อยว่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะย้อนเวลา
ชีวิตจริงเราย้อนอดีตไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองได้ ตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณล่ะ จะเลือกแบบไหน